โปรแกรมบอลน่าดูวันอาทิตย์นะครับ โดยสังเวียนสนามหญ้าครับทุกคน วันนี้พรีเมียร์ลีกนะครับมีเตะทั้งหมด 2 คู่นะครับ คู่แรกเป็นอิปสวิชพบกับแอสตันวิลล่านะครับ คู่นี้เตะ 2 ทุ่มนะครับ คู่ที่ 2 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์นี่ครับบิ๊กแมตช์ของวันนี้นะครับ คู่นี้เตะกันเวลา 4 ทุ่มครึ่งทุกคนนะครับมาดูกันที่ลาลิกาสเปนต่อครับทุกคน วันนี้เตะทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันครับ ก็ช่องทางเนี่ยจะเป็น beIN Sport 3 ทั้งหมดเลยนะครับ คู่แรกก็เป็นเซลตาบิโกพบคิโรนาครับ คู่ที่2แอตเลติกบิลเบาพบเซบียาคู่ที่3เลอันเบติสพบเอสปันยอลและบิ๊กแมตช์ของวันนี้ครับแอตเลติโกมาดริดพบกับเลอันมาดริดครับทุกคนตี 2นะฮะต้องดูให้ได้เลยสำหรับคู่นี้ครับไปต่อกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับวันนี้ก็เหลือแค่ 2 คู่นะครับคู่แรกก็เป็นโฮสไตน์คีนพบกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับคู่ที่ 2 เป็นฮอฟเฟนไฮม์นะฮะพบกับแวเดอร์เบรเมนครับช่องทางเนี่ยก็จะเป็น beIN Sport ทั้ง 2 คู่เลยนะครับผมเซเรียอาอิตาลีครับวันนี้มีเตะทั้งหมด 5 คู่นะทุกคนทีมใหญ่เจอกันไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากก็จะเป็นทีมใหญ่เจอทีมเล็กเนาะแล้วก็คู่สุดท้ายดึกสุดก็จะเป็นนาโปลีพบกับมอนซ่านะครับผมและช่วงท้ายครับเป็นโปรแกรมลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับวันนี้มีเตะทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันคู่แรกเป็นตูลูสพบลียงนะครับคู่ที่2ครับอองเช่พบกับแรมครับคู่ที่3ครับน้องพบกับแซงเอเตียนเนาะและคู่สุดท้ายครับสตาร์บูพบกับโอลิมปิกมาร์เซยครับสำหรับโปรแกรมบอลวันอาทิตย์ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ